ยินดีต้อนรับสู่ Scenic Half Marathon Pranburi เย้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหาด ปราณบุรีนะคะ เราก็ได้ ทำการวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ขอ ทำการเปิดคลิปณงาน Scenic Half Marathon Pranburi นะคะ ซึ่งจัดกันที่หาด ปราณบุรีหน้าโรงแรมเชอราตันซึ่งเป็นจุดสตาร์ทนะคะ ด้านนี้นะคะก็คือปากน้ำปราณนะคะ เป็นจุดของใกล้ๆกับที่จะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องที่จะมาสอบถามเพื่อนๆของเราที่มาวิ่งงานนี้นะคะ ว่ารองเท้าคิดว่ารองเท้าคู่เดียวเนี่ยใช้ในการวิ่งเนี่ย
ข้างเวทีด้านในได้เลยนะคะ
มีจริงไหม ด้านหลังของเรานี่นะคะ
ของ นักวิ่งชาวไทยด้วยนะครับ 20 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ
ตรงนี้นะคะคือเส้นชัยนะคะ ทุกคนหลังจากเข้าเส้นชัยมานะคะ
ตอนนี้พี่ๆนักวิ่งทุกท่านเลยนะครับ
ก็จะเดินเข้าตามร่องตรงนี้คือ 21 10 กิโลแล้วก็
พักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
5 กิโลนะคะ
ใครที่ได้รับรางวัล
โดยทุกคนก็จะ
เดินไปลงทะเบียน
21 โล คุณก็จะได้
หรือว่าไป report นะครับที่ Winning Zone บริเวณเต็นท์ใหญ่ของเราที่เมื่อวานนี้ได้รับบีบนะครับ
เหรียญเป็นสีฟ้า สายสีฟ้า ส่วน 10 โลคุณก็จะได้ สายเป็นสีชมพูแล้วนะคะและทุกคนก็จะได้รับถุงนะคะ
หลังจากนั้นก็มา standby ทางด้าน หน้าเวทีได้เลยอีกสักครู่หนึ่งเราจะประกาศรางวัลกันแล้วนะครับ
ซึ่ง เป็นถุงยางชีพนะคะ ซึ่งทุกคนได้รับแล้ว ก็จะนำไปใส่ของที่เขาแจกนะคะ
เรียนเชิญผู้ที่ให้เกียรติมอบรางวัลของเรานะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเรียนเชิญนะบนเวทีเพื่อให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ครับ
จะขอบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะบรรยากาศวันนี้ก็เลยดีมากเลยอากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลา 7:08 นาทีนะแต่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ และเราก็มาเจอเหยื่อคนที่หนึ่งนะคะ
มาวิ่งงานนี้เป็นครั้งที่สอง
โอ้ทำไมถึงกลับมาวิ่งงานนี้คะ
ครับ งานนี้จัดดีครับ
จะดีใช่ไหมคะ
ครับจัดดีครับ เรื่องเกี่ยวกับการคุมคนที่เข้าเส้นหรือว่าก่อนออกจากงานจะเข้างานอะไรต่ออะไร
ค่ะ
ไม่จริงหรอกครับ
พี่มีกี่คู่คะ
นับไม่ถ้วนครับ
ไม่ใช่ค่ะโอเค
ไม่ได้นับเลยครับ
โอเคค่ะไม่กล้านับกลัว เฮียว่าค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ครับผม
หลังจากเราวิ่งจบมานะคะ เดินมาตรงนี้ปั๊บนะคะกล้วยหอมนะคะ ให้เราสามารถหยิบได้เลยค่ะเอาตอนนี้เราก็รับใส่กระเป๋าของเราไปเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นไอติมนะคะ ไอติมนะคะ เชิญทุกคนรับนะคะนี่น้องๆคอยแจก แต่ว่าเรายังไม่กินนะคะไอติมเพราะมือเราไม่มีแล้วนะคะ ถ้าเรากินเนี่ยเราจะไม่มีมือถืออย่างอื่นเลยนะคะเดี๋ยวดูนะคะอ๋อนี่กำลังลุ้นกันใหญ่ว่าได้ที่เท่าไหร่ค่ะกำลังอันนี้21 โลทุกคนเลยป่ะคะ
ไม่
3 คน
สามระยะเลย
3ระยะเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีอยู่จริง
จริงไหม ไม่มีใครบอกจริงเลยเหรอ แสดงว่ามีกันคนละกี่คู่ค่ะพี่
ซื้อไปเรื่อยๆค่ะ
คือจำไม่ได้ว่ามีกี่คู่
เราเป็นกิ้งกือ
ก็แสดงว่ากลุ่มนี้ยังไม่มีอยู่จริงนะคะ ยังหาไม่เจอนะคะ คนที่บอกว่ามีอยู่จริงขอบคุณพี่ๆนะคะ ดีใช่ไหมพี่มีคำถามมาหาแอลว่าแอลคิดว่าการมาวิ่งของเราเนี่ยรองเท้าคู่เดียวมีอยู่จริงไหม
ไม่ค่อย
อ้าวยังโอเคนะ โอเคยังโอเคขอบคุณมากนะจ๊ะน้องแอลสวัสดีค่ะพี่อ๊อฟอะเป็นไงบ้างวันนี้เป็น pacer สนุกไหม
ดุดี
แล้วทำไมเสื้อพี่สวยจังอะสีชมพูอะ
อ่ะหวานเย็นหวานเย็น
หวานเย็น
คู่เดียวมีใส่คู่เดียวใส่ทีละคู่ใส่ทีละคู่
แล้วพี่มีกี่คู่
โอ้เดี๋ยวต้องกลับไปนับ
นับไม่ถ้วนค่ะพี่ออฟค่ะขอบคุณพี่ออฟมากค่ะ แล้วพอเดินตรงมานะคะเขาก็จะมีน้ำดื่มนะคะเป็นน้ำดื่มของ Sprinkle นะคะแจกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน งานวันนี้เป็นไงคะพี่ หนูมีคำถามว่า
ไม่จริง
แล้วพี่หน่วยอะ
เยอะมากค่ะเยอะมาก
พี่มีกี่คู่นับถ้วนไหม นับถ้วนไหม
เต็มเลยค่ะตอนนี้เยอะมาก
ก็คือว่ายังไม่จริงนะคะและยังหาคนจริงไม่เจอนะคะขอบคุณพี่ทั้งสองนะคะเดี๋ยวเราก็มาเจอกลุ่มสาวสวย กี่โลกันบ้างคะ
มีทั้ง5 10 10ค่ะ5 5ค่ะ
มีอยู่จริงไหม ไม่มีจริงมีกันกี่คู่
ก็สองสามคู่
สองคู่แล้วหนูข้างหลังอะ
มีกี่คู่
มีหลายคู่ไหมรองเท้า มีคู่เดียว นี่ไงมีอยู่จริงจริง ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำค่ะ
น้องนัทรองเท้าวิ่งหนูมีอยู่คู่เดียว สุดยอด พี่ขอยกมือให้เลย นี่ค่ะ และในที่สุดเราก็เจอหนึ่งคนแล้วนะคะรองเท้าวิ่งมีอยู่จริงนะคะ ขอบคุณน้องๆมาก แล้วหนูมีกี่คู่ สองโอ้โหนี่ก็ใกล้เคียงแล้วหนูอะ
มีเป็นตู้เลย
มีเป็นตู้เลยค่ะ โอ้โห ขอบคุณน้องนัทและทุกคนมากนะคะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมีคนที่มีรองเท้าคู่เดียว และมีอยู่จริงค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปหาดูต่อนะคะ ว่ามีคนอื่นที่เขาจะมีรองเท้าคู่เดียวหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นดีกว่านะคะ เพราะว่าด้านหลังเราก็คือการรับรางวัล ส่วนด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นการแจก ของมากมายนะคะ
อากาศดีครับ แต่โค้ชวิ่งจัดการตัวเองไม่ได้ได้ที่ 5 ในรุ่นครับ
โค้ชดีมากแล้วค่ะโค้ชคิดอะไรเยอะคะโค้ชหล่อจะขนาดนี้
คู่เดียวไม่จริงครับ อย่างของโค้ชนี่รองเท้า แข่งอ่ะน่าจะมีประมาณ 4-5 คู่ครับเท้าซ้อมก็น่าจะมี
ค่ะแล้ว
4-5 คู่เหมือนกันครับ
รวมเป็นเสร็จ10 คู่
10 คู่ได้ครับ
ไม่จริงนะคะ
ไม่จริง
ขอบคุณโค้ชมากค่ะ
ครับ
งานวันนี้บรรยากาศดีสุดๆนะคะ เสียงคลื่นกระทบ ริมฝั่งทะเลนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนู้นก็จะมีนักวิ่งนะคะ มานั่งกันมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเจอ หนุ่มหล่อนะคะ ยืนนั่งอยู่ตรงนี้นะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อใจครับ
ฮะ มีอยู่จริงไหมใจ
ถ้าหลาย ๆ คนน่าจะไม่จริง แต่ตอนนี้ของผมยังมีคู่เดียว
ไอ้ยไม่จริงแล้วที่บ้านมีกี่คู่
อันนั้นเป็น trail อีกคู่หนึ่งครับ
สองคู่
เป็น trail เป็น trail
มีแค่สองคู่
ใช่ใช่
โอ้โห คุณทำได้ยังไง มีแค่สองคู่ ตอนหน้าสาวคุณพูดอย่างนี้ แต่กลับไปอยู่บ้าน คุณมีหลายคู่หรือเปล่า คุณมีหลายคู่หรือเปล่า
สองคู่ครับ
โอ้ยขอบคุณน้องใจมากจ้า แล้วงานวันนี้หนูคิดว่าเป็นไงคะน้องใจ
ดีครับดี
ดีเนอะ
แต่เจอลมวิ่งยากมาก
เลยเดี๋ยวเราวิ่งยากแต่ว่าอากาศดีเนาะ
อากาศดี
ก็ยังไงก็ขอบคุณน้องใจนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์พี่นะคะ
กิโล
ชอบไหม10 กิโล
ชอบมาก
เหรอน้อยไปไหม21ไหมคราวหน้าน่ะ
อ๋อไม่ไหวเดี๋ยวมันมีด้วยเหรอคะ
แบบว่าหมวยนะคะ เข้าบรรยากาศตรุษจีน
ไม่มี
ไม่มี ตอนนี้มี3คู่ค่ะ
3 คู่เอง
ประมาณ8 9
นี่เห็นไหม เห็นไหมคนนี้มีตั้ง8คู่เห็นไหมก็ต้อง
ใส่ไม่ซ้ำจำคู่ไม่ได้
ใส่ไม่ซ้ำจำคู่ไม่ได้
ขอบคุณน้องๆมากนะจ๊ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเด็กๆน้องแมท
แม่ นน
แทมมี่และหนูนะ
นน
หนูมาวิ่งกี่กิโลกันจ๊ะลูก
5 5 5
เฮ้ยวิ่งจบด้วยเหรอเฮ้ยใครบังคับมาวิ่งเนี่ย
ไม่จบ
หนูไม่จบเหรอไม่เป็นไรหรอกลูกก็หนูตัวเล็กเนาะหนูมีรองเท้าวิ่งกันคนละกี่คู่ครับ
หลายคู่หลายคู่
เขาบอกว่าคนวิ่งอ่ะมีแค่คู่เดียวหนูว่าจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงนี่ค่ะเด็กๆยังบอกไม่จริงแล้วดูถุงเท้านี่คล้ายป้าเลย ป้าขอบคุณนะคะ
Oh, let me up with a bright smile on
แช่น้ำแข็งแล้วรู้สึกดีไหมคะ
ดีค่ะเกือบไม่รอดค่ะพี่
เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดแต่สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
แล้วจะมีคำถามว่า
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะพี่ค่ะ
คุณนุชมีกี่คู่คะ
โอ้ตอนนี้ก็4 คู่แล้ว
คุณนุชนะคะ เช้าแหมบรรยากาศสุดยอดจอดเลยนะคะ
บรรยากาศดีมาก
ชมวิวทะเล มีจริงไหม
เป็นเรื่องในตำนาน
ตีว่าไง
ของมันต้องมี
มี ลูกชัย
Sorry ass DJ.
อะไร
อันนี้ราดหน้าไก่ครับ
แล้วหน้าไข่รสชาติเป็นไงคะ
แซ่บ
แซ่บดูก็รู้แล้วค่ะไม่ได้ทันตั้งตัวเลยค่ะพี่จะมาจู่โจมผมไม่ได้นะผมไม่หล่อนะคะ
หิวข้าวครับหมดสภาพ
ของพี่นี่เหลียวมากเลย
Sorry ass DJ.
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีร่มรื่นดีอบอ้าวนิดนึงตอน speed ตัวแต่ก็ขากลับมาจะมาโดนตรงที่โดนชายหาดที่โดนลมปะทะนะครับจะมา บั่นทอนแรงตัวเองตรงนั้นแหละครับทำให้ทุกคนเสีย กำลัง
แรงเนาะ
เสียกำลังแล้วก็มา sprint เอาประมาณ เกือบถึงกิโลหนึ่งนี่นะครับกิโลสุดท้ายมา sprint เข้าเส้น ก็เยอะแต่จริงๆถ้าใส่แบบใส่ลงสนามจริงๆอ่ะ ผมจะมีอยู่คู่สองคู่แต่ถ้าใส่ซ้อมตอนนี้มีประมาณ4-5
เหรอ
แต่ตอนนั้นก็จะเป็นลำลองก็คือคล้ายๆเหมือนลำลองใส่วิ่งได้วิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็วิ่งแบบว่าธรรมดาไม่ได้เร็วมากแต่ถ้าใส่ speed เราจะใช้ไอ้ตัวที่เรา sprint นั่นแหละครับที่เราลงสนามเอามาใส่ซ้อมถ้าเราวิ่งเร็วนะครับแต่ถ้าเราวิ่งช้าอาจจะใส่แบบไม่ต้องแบบ top มากเราจะใส่แบบกลางๆสามารถ support ตัวเองได้
โอเคจากตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราเดินมาดูว่าเขามีกับข้าวอะไรส่วนด้านนี้นะคะเขาก็จะมีการแยกขยะ แยกขยะเป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะมีอาหารนะคะ โดยซุ้มแรกนี่จะเป็นข้าวมันไก่นะคะ ตอนนี้ก็หมดแล้วน่าจะอร่อยเรารับไปแล้วนะคะ อันนี้ข้าวหมูทอดค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าไก่ โดยคูปองอาหารของเขานะคะ ก็จะมีคูปอง ให้ก็คือเป็นคูปองอาหาร2ใบแล้วก็ขนม1ใบนะคะ ด้านนี้ก็เป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะ เสื้อ finisher เราก็มารับเสื้อ finisher ก่อน
One, two, three, come on!
เรามาดูคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าเขาวิ่งกันแล้วรุ่นของเราก็แล้วกันนะคะเขาวิ่งกันนี่ค่ะ คนสุดท้ายสอนสวรรค์ คุณอายนะคะ สอนสวรรค์ได้2ชั่วโมง5นาทีนะที่1ได้1ชั่วโมง51นะคะ ส่วน รุ่น16 ปีนี้นะคะโห2ชั่วโมง คนแรก1:29คนสุดท้าย2:15เลยนะคะ รุ่น44.9คนแรก1:38คนสุดท้าย1:50โอเค การปิดถนนของงานนี้นะคะ 100% เลยนะคะ ถ้าเผื่อปีหน้าใครจะมา แถวนี้นะคะ ก็จะบอกว่าจุดวิ่งเนี่ยก็คือหน้าเชอราตันหน้าโรงแรมวินแฮม แล้วก็มีปัตตาเวียนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารชื่อมุมปานถัดไปนะคะ จะเป็น โกลเด้นพายนะคะ ถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็น BC House BC House นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เขาแข่งกันนะคะ เจอคุณเยาวนะคะ วันนี้ก็ได้ถ้วยอีกแล้ว อันดับ
ที่3ค่ะวันนี้
3นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ดีค่ะ อากาศดีแต่ว่า3โลสุดท้ายต้านลมวิ่งไม่ออกเลย
และคุณเยาวก็มีถุงยังชีพถึง2ถุง สำหรับคุณเยาวแล้วรองเท้าคู่เดียวสำหรับนักวิ่งมีอยู่จริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ <laughs> มีคู่ที่1 2 3 4มันจะตามมาเองอัตโนมัติ อันนี้น่าจะ10กว่าคู่ค่ะ
16 คู่ คุณมี16 คู่นะ
One, two, three, come on!
ว่าเอาไว้ใช้ต่าง กับการ training ค่ะ
ค่ะ
มีแข่งมีซ้อม แล้วก็ recovery
อ่า
แล้วก็ใส่เที่ยวด้วยอย่างคู่ที่ใช้แข่งประจำตอนนี้ก็ใช้ Elite นะคะ มีความเบาสบาย มีความเด้ง
ใช้แข่ง
นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า ส่งแรง speed ได้ดี
แล้วใช้ซ้อมล่ะคะ
ใช้ซ้อมก็จะใช้แบบว่าไม่ต้องมีตัวช่วยเยอะมากแบบ support เอาที่แบบว่ารู้สึกสบายเท้าค่ะ ไม่ต้องบางเบามากก็ได้เวลาซ้อม
อ๋อ และ recovery ล่ะคะเหมือนกันไหม
Recovery ก็จะบางไม่ต้องมีคาร์บอน
โอ้
ได้ความได้ ได้สัมผัสที่แบบว่ากับพื้นแนบไปกับพื้น
นี่คือคำแนะนำเล็กๆน้อยๆข้อมูลดีๆจากคุณยาวนะคะขอบคุณคุณยาวมากค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ค่ะ
สนุกสะใจ
สะใจวิ่งกันกี่โลคะ21และ โอ้โหสุดยอด ไม่มีอยู่จริงฮัลโหล แล้วปัจจุบันมีกี่คู่คะ
มี สองคู่
อ้าวก็ยังโอเค สองสามคู่นี่ค่ะมาอีกคนแล้วคนนี้มีรองเท้ากี่คู่รองเท้าคู่เดียวมีอยู่จริงไหมสี่ค่ะสี่คู่คู่เดียวไม่มีอยู่จริงสำหรับคนกลุ่มนี้ค่ะขอบคุณตอนนี้นะคะเป็นเวลา 7:51 นะคะก็มีคนก็เริ่มเข้าเส้นชัยกันมาปะปายนะคะนี่ค่ะก็ยังมีคนเดินเข้าเส้นชัยกันมานะคะ 7:51 ก็โอเคอยู่นะคะ นี่เราเจอน้องจี้นะคะน้องจี้ใส่เสื้อสวยมากเลย Scenic Marathon เดี๋ยวถามสอบถามน้องจี้นะคะ
สนุกมากค่ะ อากาศดีมากค่ะ
บรรยากาศดีเนาะ
ใช่
แล้วหนูมาวิ่งกี่โลคะ
วิ่ง21ค่ะ
21 โลนะคะ
ไม่จริงค่ะ ไม่มีทางที่จะมีรองเท้าคู่เดียวแน่นอน
ไม่มีรองเท้าน้องจี้มีกี่คู่คะ
เยอะ มีหลายคู่ค่ะ หนูก็ไม่เคยนับเหมือนกัน
ไม่กล้านับค่ะแล้วทำไมเราต้องมีหลายคู่คะเจ้
เพราะว่ารองเท้าแต่ละคู่มันใช้ซ้อมไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ มันใช้แตกต่างกัน อะไรมา
วันนี้ใส่ Metaspeed
Meta Sky Plus มานะคะ แล้วมันต้องแตกกันยังไงเอารองเท้าแข่งก่อน
คือสำหรับจี้จี้เน้นทำความเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ
รองเท้าจี้ก็จะต้องมีแผ่นคาร์บอนด้วย
โอเค
ใช่ก็รุ่นที่ใส่อยู่ก็จะเป็น Metaspeed Sky Plus ของ ASICS ค่ะ ถ้าซ้อม tempo ซ้อมความเร็วเหมือนกันเงี้ยจะมีรุ่นรองลงมาเป็น Magic Speed
อ๋อ Magic Speed
เป็นของ ASICS เหมือนกันค่ะ
ASICS Magic Speed ใช่ไหมคะ แล้วถ้า Recovery อ่ะ
ถ้า Recovery หรือว่าเป็นแบบ Daily Training วิ่งช้าไม่ได้เร็วมากเงี้ยค่ะ ที่จะเป็น Nova Blast 3
Nova Blast 3ต้องมีหลายคู่สิ
ใช่ใช่ใช่
จะนับถ้วนได้ยังไงเนาะ
มันนับไม่ไหว
ก็ต้องขอบคุณข้อมูลค่ะนั้นดีๆจากน้องจี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะกำลังจะเข้าเส้นชัยตอน 7:55 นาทีนะคะ ส่วนน้องๆนี่ก็รอจะแจกเหรียญนะคะ คนยังไม่มาค่ะ ยังไม่รู้จะแจกยังไงนะคะ สวัสดีค่ะกลุ่มนี้นี่มาวิ่งกี่โลกันคะ10 โลคนนี้
21ครับ
21
10ครับ21ครับ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
ไม่จริงครับ
คนนี้นะคะ รองเท้าคู่เดียวมีอยู่จริงไหม
จริงครับ
จริง
ครับ
จริงเหรอคะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์ซื้อแสดงว่าคุณมีคู่เดียว คุณมั่นใจนะ คุณมั่นใจนะ คุณชื่ออะไร
พังเป็นคู่ไป
อ๋อคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อนพดลครับผม
คุณนพดลคุณเป็นคนที่สองของวันนี้เลยที่คุณตอบรองเท้าคู่เดียวมีอยู่จริง และในที่สุดเราก็สามารถเจอคนที่รองเท้าคู่เดียวมีอยู่จริงคนที่สองแล้วค่ะเพื่อนๆเย้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอคุณเจียนะคะ วิ่งกันมาด้วยกันเลยนะคะ เป็นไง
สนุกค่ะวิ่งตามพี่เขามาโอ้โห
สนุก
ตามไม่ทัน
สนุก เฮ้ยเราวิ่งไล่ๆกันมา พี่มีคำถาม
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
มีกี่คู่
โอ้3-4 คู่
3-4 คู่นะคะคุณนะคะแล้วก็ยินดีกับท็อป100ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะพี่ก็ได้ท็อปร้อย
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับขอบคุณค่ะอร่อยไหมคะพี่
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณน้อง
วันนี้ ข้าวอะไรคะพี่
ข้าวหมูทอด
อร่อยมากเลยครับ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ราดหน้าครับเนี่ยดูเนี่ยใช้ได้เลยอร่อยมาก
ราดหน้า โอ้สุดยอดเลย
อันนี้เกี๊ยวครับเกี๊ยวบะหมี่
เกี๊ยว เหรอคะโอ้
เกี๊ยว ตอนนี้เกี๊ยวหมดแล้วเหลือแต่
เหลือแต่ผักนะ
ครับผมจัดงานได้ดีมากเลย
จัดงานได้ดีมากเลยใช่ไหม
ชอบมากเลยเพราะว่าริมทะเล
ค่ะ
ไปวิ่งมาหลายที่ สถานที่เนี่ยปากน้ำปราณเนี่ยจัดดีมาก
ดีมากเลย
ซีนิกตัวนี้เคยมา
ขอบคุณพี่ทั้งสามมากเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมเฟรมกับลูกเราขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือรางวัลของเราสำหรับวันนี้นะคะ เป็นน้องปลาหมึกตัวที่54นะคะ เวลาของเราวันนี้ก็คือ2ชั่วโมง8นาทีนะคะ ก็ถือว่าเวลาก็อาจจะไม่ได้ดีตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่ว่าเพื่อนๆคะต้องขอบอกนะคะ ว่า ทุกครั้งของการวิ่งเราต้องฟังเสียงของร่างกายนะคะ วันนี้ร่างกายเราอาจจะไม่พร้อมเนื่องจากว่าเราไปบุรีรัมย์มาแล้วเราก็ยังเหนื่อยอยู่ รวมทั้งเรายังไปวิ่งอาทิตย์ที่แล้ว 24 กิโลนะคะเราก็ยังเป็นหวัดด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราฝืนวิ่งให้มันเร็วเหมือนที่เราเคยวิ่งอ่ะเราก็อาจจะแย่กับตัวเรานะคะ งานวิ่งยังมีอีกเยอะค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะฟังเสียงร่างกายนะคะ แล้ววันนี้เราก็ฟังเสียงร่างกายของเรางานวันนี้เขาบอกเลยค่ะว่าจัดได้ดีดีมากนะคะ และบรรยากาศก็ดีทุกคนก็บอกกันว่าบรรยากาศดีริมทะเล ตอนนี้เราก็เดินมาที่ลานจอดรถนะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากงานมากเลยนะคะ คิดว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะได้ข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รายละเอียดของงานหลังจบที่เพื่อนๆจะไปรับของรวมถึง เราจะได้รู้ว่าการที่รองเท้าคู่เดียวนั่นน่ะมีอยู่จริงนะคะ ซึ่งเราก็เจอถึง2คนนะคะ ไม่ได้หลอกนะคะ คิดว่าคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็น่าจะสร้างความสุขให้ด้วย หวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงไปด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน แล้วเจอกันนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ และลานจอดรถของเราก็อยู่ตรงนู้นค่ะ ที่มี คุณยามยืนอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ